การเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ 25-26 มกราคม 2565 ถูกจับตามองว่าจะเป็นการฟื้นคืนความสัมพันธ์ ระหว่างซาอุดีอาระเบียและไทยในรอบ 32 ปี ย้อนหลังไปยัง 3 เหตุการณ์ที่เป็นชนวนสำคัญทำให้ซาอุดีอาระเบียประกาศลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทย เริ่มต้นจากคดีเพชรซาอุ เกรียงไกรเตชะโม่ง แรงงานชาวไทยที่เดินทางไปทำงานยังประเทศซาอุดีอาระเบีย และถูกจัดให้เข้าไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด ภายในพระราชวังของกษัตริย์ซาอุดีอาระเบีย และได้เริ่มโจรกรรมในวันที่ 6 สิงหาคม 2532 โดยเขาได้ขโมยเครื่องเพชร 91 กิโลกรัม แล้วส่งเครื่องเพชรกลับมายังประเทศไทย ด้วยบริการขนส่งพัสดุทางอากาศปะปนกับเสื้อผ้าและเครื่องใช้ส่วนตัว ซึ่งด่านศุลกากรของทั้งสองประเทศตรวจสอบไม่พบ หลังจากนั้นทางการซาอุดีอาระเบียประสานมายังทางการไทย ขอให้ติดตามและส่งคืนเครื่องเพชรประจำราชวงศ์ แม้ตำรวจจะติดตามนำเครื่องเพชรที่ถูกโจรกรรมส่งคืนทางการซาอุดีอาระเบียได้ แต่ปรากฏเครื่องเพชรของกลางกว่าครึ่งเป็นของปลอม โดยนายเกรียงไกรเตชะโม่งถูกตัดสินโทษจำคุกในข้อหาลักทรัพย์ 7 ปี แต่รับสารภาพโทษจำคุกจึงลดเหลือ 3 ปี 6 เดือน ขณะที่การติดตามเพชรซาอุนำไปสู่คดีอุ้มฆ่าอำพรางศพแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์เมียและลูกชายของนายสันติศรีธนขันธ์พ่อค้าผู้รับซื้อเพชร เกี่ยวพันไปถึงพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ หัวหน้าพนักงานสอบสวน สุดท้ายถูกศาลตัดสินประหารชีวิต รับโทษจำคุกนาน 19 ปี ก่อนได้รับการปล่อยตัว คดีลอบสังหารฆาตกรรมนักการทูตซาอุดีอาระเบียในปี 2532 ถึง 2533 โดยแนวทางสอบสวนพบความเชื่อมโยงคดีกับความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศในตะวันออกกลาง เพราะในห้วงเวลาเดียวกันได้เกิดเหตุนักการทูตซาอุดีอาระเบียถูกลอบทำร้ายในหลายประเทศ ซึ่งตำรวจไทยได้นำตัวผู้ต้องสงสัยมาสืบสวนสอบสวน แต่ก็ไม่สามารถนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ คดีการหายตัวของนักธุรกิจชาวซาอุดีอาระเบียนายโมฮัมหมัดอัลลูเวรีซึ่งหายตัวไปในเดือนกุมภาพันธ์ 2533 โดยไม่สามารถตามจับผู้กระทำผิดได้ รัฐบาลพยายามรื้อฟื้นคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ และพบความเชื่อมโยงว่าพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม ขณะนั้นยศพันตำรวจโทได้นำตัวนายอัลลูเวรีไปสอบข้อมูลว่าเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารนักการทูตชาวซาอุดีอาระเบียหรือไม่ จากปมความขัดแย้งในธุรกิจส่งแรงงานไทยไปซาอุดีอาระเบีย แต่สุดท้ายเกิดความผิดพลาดจนนายอาลูเวรีเสียชีวิต แต่อัยการมองว่าคดีมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอจึงสั่งไม่ฟ้อง เมื่อมีการก่อตั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI มีคำสั่งตั้งคณะทำงานเพื่อรื้อฟื้นคดีทั้ง 3 คดีหลายครั้ง โดยเฉพาะคดีอัลลูเวรี่ในปี 2552 การสอบสวนไปถึงขั้นออกหมายเรียกพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม อดีตจเรตำรวจกับพวก มารับทราบข้อกล่าวหาหน่วงเหนี่ยวกักขัง ร่วมกันฆ่าผู้อื่น ปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพ โดยอัยการสั่งฟ้องจากหลักฐานแหวนรูปพระจันทร์เสี้ยว ที่ระบุว่าเป็นแหวนประจำตระกูลของนายอัลลูเวรี่ ส่วนพยานปากสำคัญ ขอให้มีการสืบพยานระหว่างประเทศ แต่มีการโต้แย้งว่าการสืบพยานลับหลังจำเลยไม่เป็นธรรม ในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งห้ามสืบพยานปากนี้ในต่างประเทศ เพราะขัดกับสิทธิตามรัฐธรรมนูญ เมื่อไม่สามารถนำพยานมาเบิกความต่อศาลได้ จึงนำไปสู่คำตัดสินยกฟ้อง แม้ว่าทางการซาอุดิอาระเบียจะไม่ติดใจคดีลอบสังหารนักการทูต ขณะที่เพชรที่สูญหายก็ได้คืนไม่ครบ หรือคดีอลูเวรี่ซึ่งยังคงเป็นปริศนา แต่สัญญาณบวกถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเริ่มดีขึ้นเป็นระยะ ทางการซาอุดีอาระเบียเพิ่มโควต้าการเดินทางไปแสวงบุญ จากปีละหลักพันคนเป็นหลักหมื่นคน ตลอดจนการพบปะหารือในการประชุมระดับผู้นำทั้งการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียหรือ ADC ครั้งที่ 2 หรือการประชุมผู้นำ G20 และการหารือระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสองประเทศ การเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ 25-26 มกราคม 2565 ถูกจับตามองว่าจะเป็นการฟื้นคืนความสัมพันธ์ ระหว่างซาอุดีอาระเบียและไทยในรอบ 32 ปี